สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูหุ้นน่าสนใจนะครับ ประจำสัปดาห์สุดท้ายของปีนะประจำสัปดาห์สุดท้ายของปีนะครับ ก็ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะจนถึง ไม่แน่ใจ ยี่สิบเก้า ว่า ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ นะ โอเคนะครับ หุ้นที่น่าสนใจเราก็จะมาดูที่ sector นะว่า sector ไหน มานะ โดยที่เราจะอ้างอิงจาก ห้า วัน ก่อน หน้านะครับ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละว่า sector ไหนมานะครับพอเรามาดูแล้วเนี่ย sector ที่มาก็คือ นำเพื่อนก็คือกลุ่ม paper นะครับ คือกลุ่มกระดาษนะรองลงมาก็คือกลุ่ม media นะครับอ่ะซึ่ง กลุ่ม paper กับกลุ่ม media มีอะไรบ้างนะ ก็ผมก็ได้รวบรวมมาใส่ไว้ในนี้ละนะกลุ่ม paper มีตัวเดียวนะก็คือ ยู ที พี นะครับ ยู ที พี ถามว่า น่าสนใจไหมนะครับ ยู ที พี น่าสนใจไหมตอนนี้ ใน time frame มันก็ย่อยัง ยังอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่าเขาย่อลงมาเฉยๆนะครับ แล้วก็ time frame week เนี่ย ย่อลงมาแล้วชนนะ แล้วก็มี สอง เขียวนะครับใน time frame week นั่นหมายความว่ามีสัญญาณการเข้าซื้อใน time frame week นะ ตรงนี้นะ time frame day อ่าก็เนี่ยจากลงนะก็เปลี่ยนเป็นขึ้นมายืนเหนือแล้ว อันนี้น่าสนใจนะครับ แนวรับแนวต้านก็อยู่ตรงนี้นะ ก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบแปดบาทสามสิบ นะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่นี่แหละ อ่า เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาตรง ตรงจุดต่ำสุดของมันดีกว่า อืม อืม แถวๆนี้นะ สิบเจ็ด บาทนะครับ สิบเจ็ด บาทนะสำหรับตัว ยู ที พี อันนี้น่าสนใจ นะ เพราะว่าเป็นการกลับตัว ใน time frame week นะ แล้วก็เขาลงมาที่แนว สามสิบแปดจุดสอง พอดีนะ สามสิบแปดจุดสอง แล้วเด้งนะครับ โอเค เนาะ อันนี้น่าสนใจนะสำหรับตัว ยู ที พี กลุ่มกระดาษนะ อืม ก็น่าสนใจจริงๆนะนะ ตามกราฟที่ sector แสดงนะครับ คราวนี้กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มที่สองก็คือ media นะ ก็ รวบรวมมาก็ประมาณนี้นะ เราจะดูกันไปแบบเร็วๆนะ ถ้าอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เราไม่สนใจนะครับ เลิกดูไปเลยนะ อันนี้ อันนี้เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ sideway ก็ ยังไม่เอานะ เนี่ย เห็นไหม ดู sideway ในกรอบนี้ก็ไม่เอา เอ เอส อ่า เอ เอส เนี่ยน่าสนใจนะ เอ เอส น่าสนใจนะ ก็ อืม ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่า เอช เอ ยังเป็นสีแดงอยู่อย่าพึ่งนะครับ บี อี ซี อ่า ตัวนี้สวย บี อี ซี สวยนะ อืม เพราะว่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ บี อี ซี เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะ จับตานะ จับตาตัว บี อี ซี ปึ๊บ ถ้ามันทำไฮเหนือ สิบสี่ บาทได้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับ บี อี ซี จี พี ไอ ไม่เอา ไซเวย์นะ แกมมี่อยู่ข้างล่างไม่เอานะ เจ เค ข้างล่างไม่เอา มาโก้ อืม ตอนนี้เป็น sideway up นะ รอให้มันทะลุตรงนี้ก่อน รอให้ทะลุเก้าบาทสี่สิบก่อนค่อยว่ากันนะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ ตัวเมเจอร์ข้างล่างไม่เอา <coughs> แมท อันนี้ เอช เอ เป็นสีแดงก็ไม่เอานะ อยู่มาติ อืม มาติก็ใช้ได้นะ มาติก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนซื้อขายเนี่ยจากกราฟแบบนี้นะ ก็ผ่านๆไปก่อนนะ เอ็ม คอท อยู่ข้างล่างไม่เอา โมโน ไม่เอา อันนี้ไม่เอา วัน อี อ่า วัน อี น่าสนใจ วัน อี น่าสนใจนะ อืม วัน อี น่าสนใจนะ ก็สามเขียวมานะ ก็เออโอเค ติ๊กไว้ก่อน วัน อี อืม อืม อันนี้สวย แผน B แผน B นี่สวยนะ อืม กับตัวใน time frame มัน กับตัวใน time frame มันสวยด้วยนะ ทะลุไฮตรงนี้ด้วยไหม อ่า ไฮตรงนี้ก็ อืม นี่ไง แนวรับอยู่ตรงนี้ โอเค สวย อืม แผน B สวยนะ ยืนตัวนี้ให้ได้แข็งๆนะ ยืนเหนือ เส้นสีแดงให้ได้แบบแข็งๆนะ อันนี้สวยเลย เจ็ดบาทห้าสิบห้าแบบแข็งๆนี่ แนวต้านถัดไปก็คือ เก้าบาทห้าสิบนะ อืม ไม่เอา นี่เอ็ดยังอยู่ข้างล่างไม่เอา อันนี้ อืม กราฟถ้าเป็นกราฟแบบนี้นี่มัน <coughs> มันมีการเหวี่ยงเกินไปนะ เหวี่ยงเกินไปก็เราก็จะไม่เอานะ ที เอช ก็ไม่เอา ที เค เอส อ่า อ่า ผ่านไปก่อน วี จี ไอ อ่า ตัวนี้สวยดี วี จี ไอ มันกลับตัวนะปึ๊บ อืม ดูมันสิ อืม week day ยังไม่เท่าไหร่นะ วิจัยยังไม่เท่าไหร่ อืม โอเค ก็ตัวที่น่าสนใจ มีดังนี้นะ กลุ่ม <coughs> กลุ่ม paper แล้วก็กลุ่ม media มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะ หกตัวนะ น่าสนใจ ตัวแรกก็ วี จี ไอ นะ อืม อันนี้ขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ถ้ามองว่าเป็น sideway แบบนี้นะ ก็สามารถ สามารถ น่าลงทุนนะ เพราะว่ามันก็ยังมี gap อยู่นะ สำหรับตัว วี จี ไอ นะครับ อืม ก็สวยดีนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า ยู ที พี อันนี้ก็สวยดีนะ เพราะว่า ใน time frame week กลับตัวนะ แล้วก็อันนี้ยืนเหนือละนะครับ ก็คนที่มีของวาง stop loss ที่ สิบเจ็ด บาท แนวต้านถัดไปก็ สิบแปดบาทสามสิบ ที เค เอส อ่า ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ อืม เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้นะ ก็ตอนนี้คุณก็เนี่ยวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ตรง สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะ แนวต้านถัดไป สิบห้า บาท เอ้ย สิบแปดบาทห้าสิบ นะ ส่วนตัวนี้สวยนะ ตัวแผ่น B แผ่น B สวยเพราะว่า เอ่อ ทะลุได้นะ ทะลุได้ก็มีโอกาสไปต่อ เอ เส้นทำไมมันเยอะจัง อืม อืม ตัวนี้แผน B สวยนะ เพราะว่า เนี่ยถ้าทะลุตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปนู่นเลยนะแปดบาทห้าสิบ เก้าบาทห้าสิบนะครับแนวต้าน ตัวถัดไป วัน อี อันนี้กลับตัวนะกลับตัว ยกโลด้วยนะก็อ่ะโอเค นั่นหมายความว่าก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ ด้านบนมากกว่านะเพราะว่า เอช เอ เป็นสีเขียวนะแนวต้านก็สิบบาทหกสิบ แล้วก็ บี ซี น่าจับตานะถ้า สิบสี่ บาทมาก็จะเป็นสองเขียวนะโอเคก็ประมาณนี้นะหุ้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับ สัปดาห์สุดท้ายนะสัปดาห์สุดท้ายของ ตลาดหุ้นบ้านเรานะก็มีวิจัย ยู ที พี ที เค เอส แพน บี วัน อี แล้วก็ บี ซี นะลองเอาไปทำการบ้านต่อดูนะครับถ้า เพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ